การเฮ็ดความเข้าใจในระบอบการบ้านการเมืองหรือว่าการปกครองของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นก็จำเป็นที่จะต้องฮู้ในสมมติฐานจุดกำเนิดสำคัญของแต่ละประเทศ โดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผลจากการต่อสู้ของขบวนการชาตินิยมทั้งก่อนหน้าและภายหลังสิ้นสุดสงครามโลกเทื่อที่สอง แต่ว่าการต่อสู้ของขบวนการชาตินิยมที่เว้ามาสิมีลักษณะแตกต่างกันออกไป นอกจากนี้ปัจจัยภายนอกได้แก่โครงสร้างและระบบระหว่างประเทศก็ยังส่งผลต่อระบบการเมืองการปกครองได้คือกัน โดยเหตุนี้จึงอยากพาพี่พาน้องไปเบิ่งอิทธิพลสำคัญที่มีต่อระบบการเมืองการปกครองในแต่ละประเทศว่ามีความหลากหลายและก็มาจังใด จังเช่นประเทศกัมพูชา